คืบหน้ากรณีความพยายามที่จะปิดคดีการฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ที่เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติสุโขทัยเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งจากหลักฐานที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบได้ก็มีเพียง DNA จากขอบกางเกงของผู้เสียชีวิต และที่ผ่านมาตำรวจก็ได้สอบปากคำไปแล้วไม่ต่ำกว่า 300 คน วันนี้มีความคืบหน้าจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะที่ระบุว่า DNA น่าจะเป็นคนในเอเชียตะวันออกไม่น่าจะเป็นของคนไทยค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ท่านอธิบดีจะไปดูว่า มันเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับ แต่เราก็มองดูไอ้รายเดียวนั้นก่อนนะครับ ถ้ามันใช่มันจะได้จบไปทีเดียว แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ว่ากันต่อไป แต่ผมก็ มองในว่าในเรื่องของคนไทยเนี่ยก็ค่อยสบายใจแล้วนะครับ เป็นเรื่องของชาวต่างชาติที่จะต้องว่ากัน ตชด.และชาวบ้าน
คำอธิบายช่วงหนึ่งระหว่างการแถลงข่าวความคืบหน้าคดีฆาตกรรมโทโมโกะ
ในละแวกนั้นรวมทั้งหมด
คาวาชิตะ
200ราย นะครับ
นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่เสียชีวิตบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
200 ราย การดำเนินการในช่วงนี้เป็นการดำเนินการของ
เมื่อ 13 ปีก่อน
ตำรวจนะครับไม่ใช่ของ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่า
DSI หรือกระทรวง
หลังจากที่นำ DNA ของกลุ่มผู้ต้องสงสัยในพื้นที่ทั้งหมด
เมื่อถึงวันที่ 24 กรกฎาคม 52
379 คนไปตรวจ ไม่ตรงกับ DNA ที่พบบริเวณขอบกางเกงของผู้เสียชีวิต
ตำรวจก็ ลดการสอบสวนเนื่องจากไม่พบผู้กระทำผิด
และจากการตรวจ DNA ครั้งล่าสุดปี
นี่คือช่วงที่หนึ่งนะ
2562 ใช้วิธีใหม่วิเคราะห์รูปแบบสารพันธุกรรมบนโครโมโซม Y เทียบเคียงผู้ต้องสงสัย จากนั้นพิสูจน์เกี่ยวกับฐานข้อมูลประชากรโลก วิเคราะห์แล้วพบว่าเป็นกลุ่มเอเชียตะวันออก 7 ประเทศ ในจำนวนนี้ไม่มีประเทศไทย
ก็น่าจะเข้าใจ ตรงกันแล้วนะครับว่าวันนี้ในส่วนของคนไทยเราทำไว้ทั้งหมดแล้ว379ราย แต่คน เอเชียตะวันออกเนี่ยที่อยู่ใกล้ชิดล่าสุดเนี่ยมีรายเดียว
คดีนี้เกิดขึ้นวันที่ 25 พฤศจิกายน 2550 มีผู้พบศพโทโมโกะนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ช่วงประมาณบ่ายโมง บริเวณทางลงวัดสะพานหิน อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว 4-6 ชั่วโมง สภาพศพพบร่องรอยบาดแผลบริเวณเอวขวาด้านหลัง และบริเวณลำคอ ถูกทำร้ายด้วยของมีคม จากการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ ไม่พบการถูกล่วงละเมิดทางเพศแต่มีข้อมูลว่าทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตหายไป จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจในช่วงเวลานั้น ระบุถึงพยานที่เกิดเหตุว่าเวลา 10:50 น.มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเดินถึงทางขึ้นวัดสะพานหิน และ 7 นาทีต่อมามีกลุ่มนักเรียนผ่านบริเวณทางขึ้นเช่นกัน เป็นช่วงเวลาหลังจากโทโมโกะขึ้นไปไม่ถึง1 ชั่วโมง พยานทั้งหมดระบุว่าไม่มีใครพบเห็นโทโมโกะ เหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้แม้จะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันแต่ไม่มีใครพบเบาะแสไม่มีร่องรอยของผู้ก่อเหตุมีเพียง DNA ของเพศชายที่อยู่บริเวณขอบกางเกงของโทโมโกะ จึงเป็นหลักฐานสำคัญที่สืบหาตัวผู้ก่อเหตุมาตลอดเกือบ 13 ปีแต่ก็ไม่พบแม้จะมีรางวัลนำจับหลักล้านบาท ช่วงปลายปี 2562 มีข้อมูลพบเบาะแสผู้ต้องสงสัยเป็นชายเลี้ยงหมูอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึง 1 กิโลเมตร
ไอ้ปูนมึงทำไมผิดปกติมึงทำไมกลัวกูแล้วเนี่ยกูก็มาเรื่อยๆอ่ะ นี่มันก็อึกอึกอักอัก นี่มันก็บอกผมไปแทงฝรั่งตายมา นี่มันก็บอกมึงแทงเขาทำไมมันก็ไม่ตอบนะมันก็สั่นใหญ่ แล้วก็แกล้งบอกมึงไหนกูดูมีดดิมึงเอาอะไรแทงกับมีด มึงอะไรกูดูมีดดิมันก็เดินแอบข้างเราหมูเข้าไปเลยแล้วก็ ลำยิบมาให้ผมดู ผมก็มีดมันเป็นสภาพนี้หลังก็เป็นยักษ์ยักษ์ แล้วเราก็ดู เราก็กลัวมันนะมันป่าเยอะนะเราก็กลัวมัน
ภายหลังพบว่าชายคนนี้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปี 2553 DSI จึงใช้วิธีตรวจเทียบเคียง DNA ของญาติผู้ต้องสงสัยคนนี้ ผลปรากฏว่าไม่ตรงกับ DNA ที่พบ จึงนำไปสู่การตรวจ DNA ในรูปแบบใหม่และพบว่า DNA ที่พบบริเวณขอบกางเกงของโทโมโกะไม่ใช่ของคนไทย
จึงทำให้เราเปลี่ยนแนวทางของการ สืบสวนสอบสวนใหม่ จากการที่เรา เก็บ DNA ก็เก็บจนหมดแล้วไม่รู้จะไปเก็บตรงไหนต่อ ก็นำ เอา DNA ที่ขอบกางเกงดังกล่าวนั้น นะครับนำมา ปรึกษานักพันธุศาสตร์
คดีนี้เป็นคดีที่คนจำนวนมากให้ความสนใจเพราะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยและเสียชีวิตในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ที่เป็นมรดกโลกเวลาผ่านไปเกือบ 13 ปีขณะนี้ยังไม่พบผู้ก่อเหตุ วิภาปิ่นแก้ว ไทย PBS รายงาน